มาสบายดีทุกคน ตอนนี้ก็ค่ำแล้วอยู่ป่ากะมีหนาวไปเลยนะแม่เนาะ แบบธรรมดา
แต่ยุงทุกคน
แต่ยุงกัดคิ้ว
ยุงหลาย ยังมีแล้ว
ตอนนี้ก็ถ้าอีพ่อไปยามมองก็ ถ้ากินข้าว เฮ็ดกินแล้วล่ะ แกงเห็ดอันที่ได้มานำทางอันคลิปก่อน คลิปแรก คลิปทำอิด แกงเห็ดบด มันมีท่าในแกงแบบมันพอดีกินแล้วก็แกงซื่อนางเล่าก็ถ้าอีพ่อมาแต่ยามมอง คันได้ปลาก็ปิ้งปลากินแลงเลย แต่ละคน <laughs> นางก็ยุงกิน
มีเยอะอันเห็ดนี่
บีที่เอาน้ำ
เห็ดกะบีแบบป้องกันไม่ได้ไปเลยยุงหลาย
กลางคืนแฮงเต็ก
ยุง
บัดนอนนี่แหละทรมาน คนอีพ่อไปยามฮอบสองได้ปลาคอ ปลาคอเยอะเติบ แม่นต้มส้มเด้เนาะแม่เนาะ คันอยู่เฮือนเด้เนาะ ปลาคอหรือปลากั้งแม่ ปลาคอเนาะ
คอ ปลากั้งไปละ
อะไร
สองตัว ปลาโดสองตัว
นี่ปลาคอ นี่ปลาคอตัวนี้นี่ต้มส้มคือละแซ่บ
ปลาโดตัว
ปลาคอสองตัว
ไปอีก
แล้วบ่
เฮาก็รอกินข้าวหม้อน้อยๆของเฮานั่นก็คือแกงเห็ดนั่นเอง เยอะข้าวแล้ว มื้อนี้กินสามหอบได้ละมั้ง แต่ตอนอยู่เฮือนน่ะไม่ได้เยอะข้าวได้ บัดมา
มาป่ากินข้าวแซ่บติ
เยอะข้าว เยอะข้าว ล่มนะได้บัดนี้นะแม่
ล่มมาแล้วเก็บมะนาวฮ้อง
ขอไปการชิบมะนาวแล้ว
เชะ
ปิ้งทาเกลือแซ่บ
ๆ ทาตะเกลือแล้วก็ไปปิ้งเลย
มากินข้าวแลง แกงฮ้อนอยู่ดงอยู่ป่าทุกคน
แกงยาฮ้อนละแกงเย็นละ
แกงเย็น กินข้าว
แกงเย็น แกงเตึงละ
ข้าวแลงแกงเย็น
ยุงกินหน้าหมดละ หน้า
อันนี้ก็ถ้าอีพ่อมาแต่อาบน้ำเนาะ แล้วก็กินข้าวกินน้ำเลย ถ้ากินพร้อมเดียว
ยังอีกด่างนึงบ่มองนะแม่ พอพยายามมองอีก
พยายามมองอีกด่างนึง
เดี๋ยวมาถ้ากินข้าวนำเดียวทุกคน ถ้าอีพ่อมา เพิ่นไปเลาะเบิ่งเขียดมะนาวอีก แม่มันดึกเท่บ่แม่ มันยังฮ้องนะแม่
3 โมงบ่แม่ได้ยินอีพ่อว่า
ดึกเติบ
3 โมง
3 โมง 2 โมง
9 โมง 8 โมง
มันก็ไม่หนาว
เนาะ แต่มันเป็นยามหนาวเด้
อุ้ย หมาปลาทะละตาย มันดีดอยู่
แจ่มๆ มืดตื้อๆอยู่ทุกคน ปิ้งปลาคอก็สุกพอดี
ทุกคน กินข้าวกะ แกงเห็ดบด มาดู
มืดตื้อๆอยู่ นอนจะบังไพ่นะคุณ
นี่ก็น้ำมือค่ะ
มาเลยทุกคนกินข้าวนะ ปิ้งปลาคอ
แลงอยู่ดง
ทุกคน ไม่ได้กินข้าวแรกเดียวทุกคน ยังไม่ทันหมูเป็นกิน
เดี๋ยวค่ะ เลือดนั่งเรา มานั่งสิเลย
ก็ไปเออใช่ไหมเออ
เป็ดยังไม่ไปดิเนาะ
นั่งอยู่พัก
ทำเนียบบอกกังนะ
ก็คือเป็นเดินเขาแหละเขาดุดผ่าน
โถมันปูเนาะ
อือ
ไม่มีเลย
แบบนี้แล้วอัน ไอตานะ
ไปไหนมาพื้นอีกละ
บ้านเฮาอะ เขาจะจับมันคือยัง จะเตะอ่ะ มาทางไหนเลยเนาะ
นอนทางหายเลยนะ
ขึ้นยงทางก็ไม่ทางอะไรแล้ว
โอ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม
ไม้ปลายไม้อะนะเราก็ทางตื้ม โยกปลายไม้น้อยๆเนาะ ทางโบโบบักเลย
โอ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม
เนาะ
แมงมุมขายาวดิ
รูดช้างคนมากินข้าวมันหนึ่งมันโอ้ของกูเอามันคนจับ
ที่สาง
เอาตีนเอาช้างมาเนี่ยอยู่พ้นใดนั่นตรงเลยลงพวกลงก็ต้อง
มาทุกคนตอนนี้กะเตรียมตัวนอน เพื่อกะเตรียมตัวนอนว่าจะไปการกะ เมย บิได้ไปบางเทื่อกะไป <laughs> ถ้าบางเบิ่งเสียงเขตมันฮ้องก่อน ถ้าบางเบิ่งเสียงเขตมันฮ้องดัง แบบฮ้องหลายตัวบ่หากก็ได้ยินมันฮ้องตัวเดียวแป๊ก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 อยู่ กะสินอนท่าเสียงเขตเนาะ กะเดี๋ยวพบเตียวมื้ออื่นคันเฮาบ่ได้ไปการกะทุกคนเด้อพบเดี๋ยวตอนเช้าลุกมานึ่งข้าวนึ่งน้ำเตรียมตัวขึ้นไปด่านอีกบางเทื่อกะ มาสบายดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้เราก็ตื่นมาแล้วกะกำลัง
ไม่ได้มาได้ชู
ตัดไม้
ไม่เจาะหูมัน
นึ่งข้าว ตอนนี้ก็
เอาละ
เป็นเวลา 5:48จะฮอด
เดี๋ยวรอ
6 โมง
ว่างไม่ใหญ่ไป
มันก็ยังมีแจ้งแบบมันก็ยังมืดอยู่
อ๋ออยู่ดงนั่น อยู่ดงพวกไม้บังมันละ
ว่างไม่ใหญ่
นี่ บัดตอนนอนเมื่อคืนนี้นะแบบมีหนาวมันตอนตื่นมานะมันหนาว ฝันไปทั่วไปทีบ
อ๋อ
มีฝันเห็นเลขเนาะ
เอาเสื้อไหมเออ
กำลัง เตรียมไม้นึ่งข้าวเรามีโหด
จะนำ เออจะนำ
เอา ไม้ นึ่งข้าว หลามข้าว หลามข้าวเหนียว ด้านนั่นเลย
มันจะไม่ย่านแล้ว
มาเข้าชื่อถุงบ่แม่
ไปก็พอโยมาเข้าจะถุง
หินให้เข้า
หายเข้าทุกคนเขาก็มาซื้อถุงยาง
หินเข้า
ซื้อเข้า
หอมเนี่ยเขาได้กลิ่นหอมๆมันจากแนมมา
หอมเข้าเข้าไม่
หอมเฉยๆ
มันมีหึงแล้วจะน่าจะชุ
ที่คืออันเฮาเอ็ดอันบางข้าวหลามแม่นแต่เฮา
ไม่ได้เอาโหดเอาเหอะมานั่ง
แบบมีชอบไม่ได้อันจอบอนอันไม้มันดีเลย
หอมเข้าเฉยๆ
อยากเจอเต็มโทรไหมคะเลย
บ่มีเต็มดอก เนี่ยแต่เต็มแบบจำ
เฮ้ยมันระเบิดเมื่อคืนนี้มันระเบิดตุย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 
บน ขึ้นมา บน ขึ้นมา ปุ้ยเอา
ไม่ดำดำ
อันนี้น่าจะพอ
อ้าวก็เอาเบอร์ไม้อัดนะแม่เขาไม่เอาเบอร์ตองกล้วยมา
ได้บ่ต้องคุย
เบอร์ตองกล้วยงามแบบงามแห้งเมื่อวานเนี่ย
พอแล้วบ่นะ
มันทำเป็นเอานะ
อืมเอาซำนี้
ครึ่งบ่แม่ครึ่งเนาะ
เอาแล้วมันชุกมันก็บดให้มัน
ยานมันอดเอายานไป เลาะไปปุ๊บ
จักบังนะ สองสี่
เอานี่ให้เจาะหูมันนะ
เล็กตะปู
เจาะหูเพื่อน้ำอายขึ้นมา
ว่าเขามีหม้อหนึ่งเราก็เลยเอานี่แทนหม้อหนึ่ง อืม
โอ้
บ่เห็น หูน้อยๆหนึ่ง หูอันนั้นแล้วกันเนี่ยน้ำมันก็เข้าหั่น
น้ำก็อายขึ้นมาเฉาะน้ำเอาเข้าลงชั้นอยู่ชั้น อยู่ปองเทิงนี้เขานะ น้ำอยู่ปองหลุมพุ้น ตักไปลามกับน้ำอายขึ้นมา
รับละบังหนึ่ง
ตะปูกับผลแล้วเรียบร้อยมันมีเมง ต้องห่วงเลยเมง
คุณ ควัดเอาอันขี้มันน่ะ
อืมตัดเอาครีมออก เอาไปใส่ข้าว น่ะข้าวถุงข้าวนะเนี่ยนะท่าน พี่เชื่อลายได้ข้าวเลย เอาน้ำเชื่อจะน้อย
บ่เห็น
น้ำเชื่อมาสองนิ้ว
เริ่มแจ้งไปแจ้งไป อันนั้นมันชื่อช้างนิว แล้วก็ข้าวชื่อบีเต็ม ก็กลายเป็นคนบีเต็ม เชาไปสิ
เมื่อยันบ่ได้สิคิดฮอดมัน
เริ่มแจ้งแล้วนะเห็นแจ้ง นี่แหละบอลชุบเฮานอนนะ ไม่มีพิลปูเลย
ข้าวเพื่อเชื่อลายเพื่อเชื่อเต็มบ้างเขามันคุยขึ้นมาอีกเด้
พ่อแม่นอนนี่ นอนชำนอนได้
แบบตัวนี้ตรงมันคุย
<laughs> มากินข้าวหายข้าว
เขาเอาไม้ไผ่เฮ็ดไม้ไผ่
หน้าเมาเมื่อคืนนี้ แม่มาแม่มาซื้อ มาซื้อกระบัง
น้ำบ้าง
อืม สวงบังลุงแม่ งูน้อยหนึ่ง
อืม ตอนนี้ก็ไม่ได้เชื่อนะเรื่องเรา
เชิญน้ำแดง ล้างมือ
เข้ากันทำก็ได้บ้างนึงเนาะกับบางนึง
เอาละเอาละเอาละ ล้างมือ
ก็กำลังเอ๊ะ เอาชอบแล้วตัวนี้คือ
เฮาลุมบ่ไหม
อืม
เอาบ้างไหมพอเอาคือเฮาเนาะตัวนั้น มันก็ชอบเอาไป
ไหลมองก็ อ่ะ ย้ายมันก็นี่ไหลมองนี่ ความไปความมาคือนี่นั่น ส่ง เอาเคสที่หน้านั่นพอดีส่งกูนั่นโลด ส่งเป๊ะกับเธอเป๊ะมันบ่ย่างมันเฮียง
ได้จักโตเขียดมะนาวนะโห
จักหัวบ่10โต
ได้ห้าตัว
โทษโทษซิป
อันตัวฮ้องแป๊กๆคืนนี่นะเอาแล้วบ่ฮ้องผู้เดียวมัน
ก็ตัวเดียวแล้วของไป
ที่ดึกมาห้องบอกแป๊กบอกแป๊กบอกแป๊กที่โยพยานกยานเลย ไปเลย
วิลาก็แม่ มันจะตื่นเนาะ
โย่มือมาผัด เจาะคือเดียว หูมือมาผัดตอน
โอ้ยคันมันฮ้องข้างล่างข้างล่างใช่ลงดอกอันนี้กะ มันฮ้องหลายๆใช่
ตอน12 โมงหูมือมา
ย่านเนี่ย
ได้ยินบ่เสียงเพลงนะเอ้าเสียงเพลงพี่เด้อ
ทางผู้ทางนี้ผู้
เอาเสียงเพลงพี่เด้อ
นะบางเตะแล้วก็เตะลงอะไรนะ แค่น้อยๆนึงก็ลง
ใช่ละ
บางเตะแต่เกนเตะตอนนั้น
ยังบ่พอ
มันไม่ทางหนูมันยังถูก
ผ้า
เท่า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 
มีผ้ามีอ้อ
ทุกคนบางนี้
เท่าเข้าเท่าเข้า
สุกแล้วตัวเขานึ่งก่อนหมู
เออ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  หอมหอมไหมคือข้าวหลามนี่ มันจุระเอามา นั่นนั่นนั่นเข้ามีเต็มเครื่องเดียวนะ
นี่อมไปเลิกมันเตะด้วยจ้ะทางปะมัน ที่ยังไม่ซุกก็เลย ยังไม่ซุกยังไม่ซัก
มันก็มีแข็งเนาะละมั้งเข้ามันใหม่เข้าใหม่
อ้าว จับเด้อ
งอข้าว อ่า ใส่พอไอ้โบ่งมา
ทุกคนหอม
ลองกินบ้างดู
เออพอชื่อตัวนี้เลย
ชิ้นน้อยๆหนึ่งพอคือน้ำไหลเฮา หอมช่อยๆมาอ้าง
พอชื่อเป็นบอกอยู่นี่เลย หอม
หอมนะเขาก็
ให้เชื่อไหมมันจะหอม ขอเห็นนะว่าเอาไปซื้อได้เออเขา มันสุกบ่ซ้ำกัน
ชิมในป่านั่น เฮ็ดหนาวในป่าเด้อ
มันก็สุกอยู่ได
ให้มันสุก
ครับ เราอยู่ข้าว
ทางนู้นนี่มันเหม็นขี้ไหมครับ หอมขี้ไหม
คือข้าวหลาม หอมคือข้าวหลาม
อืมอันนี้แซ่บ
ข้าวหลามเนี่ย
อันดำๆ
ทำไมมา
ไฟไหม้มอมแซ่บ ไฟไหม้ไหม
มันกินก็คือกระบังนะ เปิดปลาก็ลามปลาคือกระบัง
ตามปลาคือบอก
เปิดคือกระบัง
มันมืออะเอากระบังมือ
เห็นหน้า นะเด้
ลามปลากังคือกระบังไม่ฟาง
เรื่องให้ฟัง มันกินมันก็ไม่แซ่บอ่ะมัน หอมมาก
สามบังไม่ฟางจะได้อยู่
อืม อันนี้อ่ะ มันไม่หม้อแบบแซ่บ นี่ทุกคน บางสุดท้ายเพราะว่าเขาหมดแล้ว นี่สามบังบางทีหนึ่งกะซื้อนี่แล้วค่ะกะ ได้สี่บัง ทุกคน ตอนนี้กะแจ้งแล้ว ประสบการณ์มานอนป่าทำอิฐเธอทำอิฐ แล้วก็ นึ่งข้าวซื่อ บังไหม กินข้าวกินน้ำไปเลยแล้วแล้วก็ เอารถไถออกไปบอนดานเฮามาทำอิฐ แล้วก็ย่างเลาะด่านบางที ย่างเลาะย่างลิ้นด่านแถวนั้น
เฮ็ดเอาเฮ็ด
หาเห็ดหาเห็ดเลาะหาเห็ด แล้วก็มือ จนเยอะค่ำยังได้มือกะ ประมาณบ่ายโมง2 โมงเพราะว่านะเลาะหาเห็ดหาเบิ่งเห็ดแถวด่าน ไปหาลิ้นแถวด่าน ตอนนี้ไม่ทันได้กินข้าวอีพอกะไป ไล่มองมาไหม ยามมองอีพอไปยามมอง ซื้อมองไว้ตั้งแต่คืนนี้ การเขตมะนาวก็มีฮอด10ตัวซ้ำ5ตัว เดี๋ยวก็ถ่ายพ่อมาเอ็ดกินข้าวไปเรื่อยๆแล้วก็เฮาก็สิออกตะป่าแล้วก็ ออกไปด่าน ออกไปด่านแล้วออกไปหาเห็ดหาไปอยู่ด่าน
นี่ โอเคทั้งปลาทุกคน
ทุกคนอันที่อีพอไปการมา เมื่อคืนนี้นะ ปลากั้งบ่แม่นปลาคอ
มากินมันต้นพี่
ปลากั้งปลาคอกั้งแหละ นี่ มันสิเป็นสีดำๆเพราะมันอยู่ห้วย
มาอันเยอะให้ทำเอ้ย ล่าง
ปลาขาวก็
ต้นเยอะให้ได้
นี่
ป้าหอมด้วยนั่น
เขีย ดมะนาวอันนี้นะเขียดมะนาว เขียดมะนาวเขียดกับคำเขียดมะนาว แพงขนาดเลยแถวบ้านเฮานะทุกคนตัวละพันเลยไหมเนาะตัวพันกีบ พันกีบ1,000 1,000 กีบ
ถ้าเราชุบ
10 ตัว 10 ตัว 10 ตัว 10,000 20 ตัว บางเทื่อก็เอ็ด22 ตัวต่อ20,000ก็20 บาท ก็แพงมาก แพงสำหรับบ้านเฮาแพง
ปดปลามองบังดู
ใช่เหรอ อืม เอ้กระปู แม่กระปูเพิ่นกระปูดำๆนี่แม่
เล็ก
ปูขี้เหล็ก
<coughs> ตำยังหุ่งครับได้
ตำเสื้อมะฮุ่ง เอานะแม่ เอาได้เลย ได้ป่าพร้อม
ที่เลิกปลาน่ะ
น่าอันนี้ตัวน้อยๆนี่ดินี่
นี่เด้ ช่อง
ว่าเรา ช่วยได้แต่กระปู
ตอนนี้พอมาแต่ยำนะทุกคน
ปูขี้เหล็ก
ปูขี้เหล็ก
ตามเสื้อมะฮุ่ง
ปูดำ แต่ละเศษเนาะ
ตามเสื้อมะฮุ่งมะฮุ่งมะฮุ่ง
ถือไม่ต้องพิษหรือพอมีถือ
เบิ่งเบิ่ง
ตอนชื่อตอนนั้น
ป่าเพื่อหางแดง
ถือได้หลายเต็มเลยแต่เมื่อเช้าผัดได้น้อยเดียวนี่
ๆเอาเด้อกระปูนี่นะ
ประจาดมาไล่ใกล้ ประจาดประจาดประจาด
ป้าพวกกระปูลายก็ได้
ถือแล้วกระปูนี่
คือปลาตองก็ลายปลาตองนะ
ปูทั้งหมดอะ กระปูทั้งหมดเลย
ปลาบะตองก็ได้เนาะ
นี่นี่ นี่
บะตองที่
เพื่อปลาปะตอง
นี่ในปลาตะเลนนี่ เอาบะตองอะไรนี่ มันปลาบะตองนี่
มันมีในปลาปะตองเนี่ยมันเป็นปลาแตบ
ปลาตองเป็นปลาตอง
ๆลาบปลาตองลาบปลาตอง
ไปทำบ่
แกะออกมาได้แล้วตัวหนึ่ง
คือหัวข้าว
ปูขี้เหล็ก
มันก็ผ่านไปด้วยดีแต่ เรารู้สึกแบบยายแต่กันคือว่ามันนานใจว่ามีที่ทุกคน
นี่ทุกคน ได้หลายปูขี้เหล็กเอามือซื้อตำมาหุง ว้า
แบบ
เมียนมันจุกเลยติ
คือละ
มันจะสุกแล้ว มันไงเลยยังลุ้มนะ
มันไม่
นึงอันนึง
เป็นสีดำ
ครับไว้ครับห้องน้ำออก น้ำออก
ทุกคนเท่าเท่าที่สองเท่ามาหมดเลย
เต็มกระติบ
เต็มติ๊บ หอมแบบงามแห้ง
สายขาดดิกเลย
ใช่ค่ะกระติบเลย
อืมเฮ้ยอะไรเนาะ
เต็มกระติบคือว่ามันอะไรไม่ได้หลายแล้วเต็มกระติบยังอยู่บางนึงเลยนะ
เดี๋ยวคือเขาอ้ายวะ
เฮ้ย
มันหาติ
มันฮัก
การชีวิตรอดในป่าไม่มีโหดไม่มีโมย
อืม
แต่ติ๊บซื้อได้อยู่ได้
นี่จะกระบังไม้ไผ่ หอมช่วย
หอมซอยซอย
แซ่บบ่นุ่น
แซ่บอ่ะ
มันติดมือ
<laughs>
นะน้ำมันเซอร์จะเริ่มเข้าดินนะ
แล้วก็จะเส้นผมจะเส้นผมมันนี่
ผ่าเขาต้องผ่าครึ่งๆไงเออนี่
โอ
เขามันก็เป็นแบบนี้เลย
้ เขาเอ็กคือไม่งามชะนี้
อันนี้บ้างเริ่มบ้างสุดท้ายบ้างก้อน
อันนี้เข้าให้ไหมเหมือน
บอกเขาไหม
เขาไม่เขาไม่
มันเข้ามันอยู่รุมนี่ มันก็เลยเป็นสี
มันไปกรุงเทพนะเขาหุงข้าวนี่ได้แต่ข้าวไหม้
มากินจะเด้อนี่เด้อ
แล้วก็ว่า
เอ้ เฮลกี่ไร
เข้าอยู่สีเนาะ
ไป
แบบ
โคเอาเขาแล้วก็
มันกึ่นไปไหมอะไรนะแม่นล่ะ
เขาเอาไปโคเอาอยู่นั่น
กึ่นไปไหม
เขาไม่
อยู่ในห้องประสามห้องประสามอยู่
กึ่นคนไผ่เลย
ชื่อเขาไม่นะ
หอมเลย
เอาให้เขาไม่นะ
เออเขากำลังไปสารชื่อแกง ป่า
เขาเคยได้เลยเขาไหม
ไปใบใช้ อยู่มอน้อย
มันไปเล่นน้ำมันน้อย
แกงเงาป่า ป่าแกงขึ้น ใบหวานสาร ใบสารเด้อ ทุกคนอีพอเอิญมาว่าทื่อแล้วก็เลยไปเบิ่ง
บอบไปเลย
เขาเอิญมาบอกว่าทื่อ
ขยับตัวเป๊ะ
ตกเลย ตกที่สเปิร์และชุดค่อยเสอะ
ตัวเอิญมาถึงไปว่าหัน
ฮะ ข้อยเห็นแล้ว เออ ส่งเป๊ะส่งเป๊ะ ความมาพระโกโก้พี่ละทุกคนเออ นี่น้ำโฮยนี่เย็นเย็น เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่ง หากระซื้อมาเมื่อวานนี่เลยอันกระแลมน่ะนะ ตอนเฮาอยู่มานี่อีพอกระซื้อ น้อยเดียวนึงราคาแพง แต่กระถือ อีพอว่ากระถือดีสิไปไล่มอง สิเอาหนูนี่เลย หนูหรือพี่เหลือ อ้า
ไหนดูทุกคนบอกพ่ออันโกยมันหักเลย
อืม
ตรงขาว
ได้เสย อืม
มีท้องขาว
อยู่หูนี่
เอามา
เอาสิเอามือทุกคน
มา นี่ถือเสย ป้าขอโทษเด้อ
ครั้งแรกที่ค่อยได้เห็นหนูแบบ
ครั้งแรกเนาะ
ที่มันถือกเล็บได้เห็นหนูแบบนี้นะ
ที่ได้เห็นแบบนี้
แล้วค่อยกับพี่เคยอันนั้น
ที่เราเห็นแต่เขาเอามาขาย
เคยเห็นตัวแบบนี้จ้ะเธอ
ตาหักเด้อโตมันนะเนาะ
เนาะตะเพง คือแก้มสเปงคนโน้นนะ <laughs> นางพูดแก้มสเปง
แข็งเลย พี่ทื่อ
หมดเลยเธอ
ป้ามือถือเอา
เริ่มพุทธหัวขานี่ก็
นี่ทุกคนเอ้ย ได้อยู่ได้ ข้อยก็แบบบ่เคยเห็นเนาะแบบมันถือแบบนี้เนาะ ไหลลงเลยนี่ทุกคน กระถืออยู่เด้อ ปะไปรถ ไปเฮ้ยแม่เบิ่งว่าถือหนู สมก็เฮาซื้ออันนี้มา
อันนี้ก็อันใหม่ๆเลยเนาะ
ตัวแม่หนูท้องขาว แม่นบ่
เอาเบิ่งนั่นละตัวแม่ตัวผู้นะ
เด้ ถือกลับไปรถ ก็ดีใจเพราะว่าเฮาก็บ่เคยได้จักเทื่อ เพราะเฮามานอนป่าครั้งแรกก็ได้มานอนป่าเทื่อทำอิฐของเฮา ก็ได้หนูนำ ก็ดีใจ เออ สาหร่ายแถวเนาะ พอแต่อีพ่อเอิ้น ปุดปิดน้ำเย็นก็บ่สน ทางขึ้นก็สั่นๆเปิ้นหมดเลย นี่คันมีโอกาสเธอนามาสิแบบ โซนแบบ คนรู้จักทางมานำนายผ่านเข้ามานำ ว่าเฮาได้โอ้ยกระปูนั่นนะฮะ เห็นง่ายเลย ทุกคนดำๆนะใจเงียบๆสมพ่อแล้วมันจังถือหม่องกระดักกระดอนะ ขึ้นไปรถ คืออีแม่เบิ่ง มาลงมาช่วยนาสิลงมาช่วยอยู่นี่แหละมาล้างนานี่เย็นขนาดเลย แต่มันทางขึ้นมันนี่ ทางขึ้นมันลำบาก ป้านะยาวพุ่นมาผู้ โอ้ยอันนี้นะ แทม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 หอยเสมือเลยดึงขึ้นกันนี่ขึ้นมาแต่โหยนะยะขนาดเลย
ท้องขาว
นู่นท้องขาวอีพอ
เนี่ยจะไม่ร้อนวายนะ
โอ้โหหนูไว้
อันนู้น
โอ้หัว
โอ้โห
จี้เลยค่ะ
มัน
มา มองจะหอดชิเลยล่ะ
ขึ้นเร็วเลย